ค่ะว่ามื้อนี้เจ้าเป็นคนหนึ่งเนาะทีแบบต้นทุนกับโบคอยมีแบกกราวป๋งามเก้าอี้งาม,งามกล้องดีๆกับโบคอยมีแล้วอยากออกมาเห็ดออนไลน์เจ้ามูอบ่าวาคนทีอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วอยากออกมาฮะนะมันจะมีความท้าทายในช่วงแรกทีเจ้าเอกมีความหู้สึกหนึบคิดอันดับแรกเลยคือเขาจะหู้สึกว่าเขาขาดเขาขาดและเขาหู้สึกว่าเขาบบได้เพอร์เฟคคือคนอื่นสิ่งเหล่านั้น มันเกิดความรู้สึกอายแต่ครูจะบอกก่อนนะน้องๆหรือว่ามันไพ่กระตามอายุหลายกว่าครูบอกทีเจ้าอยู่ในสภาวะนั้นๆสภาวะของความที่มันบบได้มีเพียบพร้อมคือคนอื่นเฮือนว่าหนาฝ่าบมืดบบได้มีโต๊ะง,งามๆโบได้มีเก้าอี้ดีๆนัง่งบได้มีแบกเก่าวดีๆอยู่มันโบแมนข้อจํากัดที่จะเห็นในหัหวบสามารถเหตุสิ่งที่เจ้ายากที่จะเหต ในออนไลน์ได้มันว่ามันขอจำกัดและมื้อนี้ถ้าหากว่ามันถ่ายทีกำลังทีอยากออกมาครูจะบอกว่าโบาเป็นอย่างโบจําจเป็นต้องมีเือนหนาฝ่ามืดโบจําจเป็นต้องมีอุปกรณ์ดีๆแค่มีโทรศัพท์หน่วยเดียวถ้าเจ้าโบมีแบกกราเป๋งามๆอยู่เจ้าออกไปถ่ายอยู่ทางนอกผู้ผาป่าไม้บอกไปถ่ายโบได้จาเป็นต้องถ่ายฝ่าเืินเฮาถึงบอกเืินเฮามันยังโบโบแล้วมันยังเป็นดินบล็อกอยู่มันยังขี่ไล่ยอยู่ ว่าไม่จเป็นต้องทายอยู่เฮือนเหาไปทายู่ทางนอกต้นไม้ใบญ้าไปทายู่นอกลูกเพราะว่าถ้าเฮาโบห็ดคอนเทนต์เฮาโบห็ดหยั่งจักย่างเลยการขายออนไลน์ของเจ้ามันก็ขายว่ได้แน่นอนการที่เฮาบบสามารถออกมาเริ่มเห็ดเถื่อมันก็จะเห็ดให้คนบริ้งู้จากเฮาเถื่อเจ้าหู้บ่ว่ามือแรกที่เจ้าเห็ดเจ้าจะจนติดดินซําไหแต่ถ้าเจ้าเห็ดไปเรื่อยๆแล้วเจ้าเริ่มมีผลหัก มือทีเจ้าเริ่มสำเร็จมือแรกของเจ้ามือนี้นี่นะทีเจ้าแบบบ่ค่อยมีเงินบ่ค่อยมีคำเฮือนเจ้าโมเมนต์เฮือนหนาฟ้ามือเทือนเจ้าแบกเก่าของเจ้ามันขี้ไล่ขี้ไล่สิ่งเหล่านั้นแหละมันจะเป็นทองคําให้กับเจ้ามันจะเป็นแห้งบันดานใจให้กับ คนอื่นทีเวลาเบิงเจ้าเข้ามาตอนที่เจ้าเริ่มสําเร็จแล้วค่าเจ้าจะเห็นว่าตัวเจ้านี่เป็นแบบอย่างที่ดีค่าเจ้าอยากจะเดินตามการที่มีคนหนึ่งคนหรือว่าสองคนหรือว่าคนอื่นอยากเดินตามเขานั่นคือจุดประกายสิ่งที่จะเหตให้คําว่าเจ้าเริ่มทีจะไปสู่จุดคําว่าสําเร็จแล้วและแน่นอนสิ่งที่ครูว่าแบบนี้จุดเริ่มต้นแรกๆทีผู้ใดที่เป็นแบบนี้นี่นะทีเจ้าแบบ บ่ค่อยมีต้นทุนอีหยังเลยแล้วมันเกิดความอายเกิดความบ่มีความสมบูรณ์แบบคือผู้อื่นคู่หูว่ามันบ่ง่ายบ่ง่ายที่เจ้าจะสามารถผ่านจุดจุดนั้นได้บ่ง่ายที่เจ้าจะสามารถเอาตัวเองคุดตัวเองขึ้นมาและเห็ุในสิ่งที่เจ้าอยากเหตุและมันมีความท้าทายบอกเลยล่าอย่างสายตาผู้คนเบิ่งเข้ามามันจะมีเสียงในหัวของเจ้ามันจะมีคนที่เว้าแท้เบิ่งดุทุกบ่ทุกนี่ก็ยังมาขายออนไลน์เบิ่งดุกล้องกับบอกมัวมัวเบิ่งดู เฮือนกับคัดคาดบังรู้เสื้อกาวกามันจะมีสิ่งพวกนี้คนอื่นว้าแท้หรือเสียงเขาอยู่ในหัวนเว่ห้เฮามันจะมีสิ่งเหล่านี้เจ้าต้องเป็นคนหนึ่งที่กล้าหาญที่จะออกมาจากจุดนั้นให้ได้ถ้าเจ้าอยากพ่นจากสิ่งที่มันเป็นความจริงในชีวิตเจ้าณตอนนั้นแม่นจนจนตอนนี้แล้วจังไหนจนตอนนี้บบได้หมายความว่าอนาคตทั้งหน้าคอยจะจนตลอดไปถือบอฉะนั้นแล้วลุกขึ้นมาลุก เจ้าจะอยู่ในสถานะแบบใดก็ตามณนะตอนนี้จนซ้ำใดก็ตามลุกขึ้นมาสู้กับตัวเองขึ้นมาแค่มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง เจ้าก็สามารถที่จะขายออนไลน์ได้มีเน็ตอยู่ในโทรศัพท์นั้นเจ้าก็สามารถขายออนไลน์ได้ฉะนั้นแล้วอย่านาั่งจมอยู่กับโชคสตาวาสนาจงให้ตัวเองเป็นผู้ขีดชีวิตตัวเองเพราะว่าพรสวรรค์มันสามารถปั้นเองกับมือเขาได้ถ้าเจ้าโบยุดยางเจ้าสามารถหอดความฝันที่เจ้าต้องการแน่นอนต้นทุนอาจจะบทอก,กันถ้าเจ้ามีคําว่าความอดทนความอดทนนี่ใครคนได้ดีถ้าเจ้าอดทนถึงทีเจ้าได้ดีทุกคน ฉะนั้นแล้วครูเป็นกําลังใจให้ในฐานะที่เคยจนมาก่อนครูเป็นกําลังใจให้เด้อครูคือตัวอย่างของคนที่โคตรจนถ้าครูเห็นได้เจ้าก็เห็นได้เซ่นกันสําหรับคลิปนี้คูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี